ในยุคสมัยที่การรักษาความมั่นคงของชาติถูกท้าทายด้วยความเปลี่ยนแปลงจึงจำเป็นต้องยกระดับการดำเนินงานของทุกภาคส่วน เพื่อคงไว้ซึ่งศักยภาพในการรักษาความมั่นคงของประเทศ สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติจึงร่วมกับเครือข่ายหน่วยงานความมั่นคง จัดการฝึกการบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ ซี เม็ก ยี่สิบสาม ภายใต้แผนเตรียมพร้อมแห่งชาติและแผนบริหารวิกฤตการณ์ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติโดยการฝึก ซี เม็ก ในปีนี้เป็นการฝึกครั้งที่ สิบเจ็ด เพื่อทดสอบระบบบัญชาการเหตุการณ์ ความพร้อม ศักยภาพของหน่วยงานให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกแบ่งเป็น สอง ระดับคือ หนึ่ง การฝึก ซี เม็ก ในรูปแบบการฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะที่สมช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้น มีผู้แทนหน่วยงานเข้าร่วมการฝึกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนจาก ห้าสิบเอ็ด หน่วยงาน โดยมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธาน ซึ่งการฝึกในปีนี้มีการบูรณาการประเด็นการฝึกร่วมกัน ระหว่างประเด็นการฝึกต่อต้านการก่อการร้าย การฝึกบริหารจัดการภัยความมั่นคงไซเบอร์ และการฝึกบริหารวิกฤตการณ์ด้านพลังงาน พร้อมทั้งมีการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการฝึกในการจำลองสถานการณ์ฝึก การปล่อยโจทย์การฝึก รวมถึงการบูรณาการข้อมูลด้านความมั่นคง ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บัญชาการเหตุการณ์ เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฝึกให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นผลที่ได้รับคือทำให้หน่วยงานมีความเข้าใจในระบบบัญชาการเหตุการณ์ระดับชาติ รวมถึงการบริหารวิกฤตการณ์ภายใต้ยุทธศาสตร์ แผน กลไก และข้อสั่งการของผู้บัญชาการเหตุการณ์ ตลอดจนการบูรณาการการทำงานระหว่างภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และ สอง สำหรับการฝึก ซี เม็ก ที่หน่วยงานความมั่นคงตามประเด็นภัยคุกคามด้านต่างๆ ร่วมจัดการฝึกขึ้น มีดังนี้ หนึ่ง การฝึกบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่ออุบัติใหม่ โดยมุ่งเน้นสถานการณ์โรคติดต่ออุบัติใหม่ และภัยแทรกซ้อนจากสถานการณ์พายุโซนร้อน อุทกภัย และดินโคลนถล่ม เพื่อทดสอบความพร้อมของศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรมีโอกาสได้ประสานการทำงานร่วมกันในทุกระดับ สอง การฝึกต่อต้านการก่อการร้าย ได้กำหนดสถานการณ์การฝึกที่มุ่งเน้นการก่อการร้ายต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ด้วยอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง การก่อการร้ายด้วยอากาศยานไร้คนขับ การกราดยิง และการจับตัวประกัน เพื่อเป็นการทดสอบแผนเผชิญเหตุในการแก้ไขปัญหาการก่อการร้าย สาม การฝึกบริหารจัดการภัยความมั่นคงไซเบอร์ ได้มุ่งเน้นสถานการณ์การโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจในแผนรับมือเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับชาติ โดยเฉพาะบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานที่เข้าร่วมการฝึก กรณีเกิดเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับร้ายแรงและวิกฤต สี่ การฝึกการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จัดการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการขจัดคราบน้ำมันในทะเล ในพื้นที่ศรชลภาคสอง จังหวัดสงขลา เพื่อทดสอบขีดความสามารถในการอำนวยการและบัญชาการเหตุการณ์ของศรชลภาคสอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามร่างแผนการขจัดมลพิษทางน้ำอันเนื่องมาจากน้ำมันและเคมีภัณฑ์ ห้า การฝึกบริหารจัดการสาธารณภัย จัดการฝึกในประเด็นการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับ สาม กรณีแผ่นดินไหว ณ พื้นที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อทดสอบกลไกการปฏิบัติของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ในการประสานการปฏิบัติกับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดให้สอดคล้องกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ รวมทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรตามแนวทางระบบการบัญชาการเหตุการณ์ หก การฝึกการระดมสรรพกำลังเพื่อการทหาร โดยการฝึกระดมทรัพยากรทั้ง สิบ ด้าน ตามวงรอบการระดมสรรพกำลังในขั้นเตรียมการ ขั้นระดมทรัพยากร และขั้นการเลิกระดมทรัพยากร ผ่านศูนย์ระดมสรรพกำลัง เพื่อทดสอบการปฏิบัติตามแผนผนึกกำลังและทรัพยากร เพื่อการป้องกันประเทศ การฝึก ซีเม็ก ในปีนี้ถือได้ว่าเป็นอีกขั้นของการพัฒนาศักยภาพของการดำเนินงาน สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำผลลัพธ์ที่ได้จากการฝึกไปสู่การขับเคลื่อนให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเตรียมประเทศให้พร้อมรับมือและตอบสนองต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต